สวัสดีครับชาวราศีธนูครับมาดูกันครับว่าดวงในเดือนกันยายน 2566 ของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะครับจะมี แนวทางพลังงานนะครับ แบบไหนเข้ามานะครับมีการเตือนมีพลังงานดีมีพลังงานบวกหรือสิ่งที่คุณอาจจะจำเป็นต้องรู้นะครับก็ให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังนะครับผมทำเป็นแนวทางให้กับคุณเนาะมันก็มีดวงดาวต่างๆเคลื่อนย้ายโยกย้ายนะครับในแต่ละเดือนโดยเฉพาะดาวอาทิตย์โยกย้ายในทุกๆเดือนดังนั้นเนี่ยมันก็มีอิทธิพลบางอย่างส่งถึงเราอยู่แล้วนะครับแต่อิทธิพลของการเคลื่อนย้ายของดวงดาวอ่ะ มันไม่ได้เยอะเท่าอิทธิพลที่เราอ่ะจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับดังนั้นพลังงานต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับก็เราลองมาดูกัน ชาวราศีธนูเดือนกันยายนนะครับทิศทางพลังงาน เป็นอย่างไร Let your inner hero out ครับ Moon in Heroes ครับMoon in Leo เนาะ หมายเลข17 Heroism ครับ Heroism ครับก็คือ Hero นั่นเองนะครับในไพ่ใบนี้มันอาจจะพูดถึงความกล้าหาญมันอาจจะพูดถึงการเห็นคุณค่าในตัวเองอาจจะพูดถึงการพาตัวเองออกไปลองนะครับใช้ชีวิตลองทำหรือ คุณมีเป้าหมายอะไรอะในเดือนกันยายนนี้สำหรับชาวราศีธนูมันอาจจะถึงจังหวะเวลาที่ดีนะครับที่คุณอาจจะต้อง ลองลุยดูนะครับไพ่ใบนี้เนี่ยมันอาจจะพูดถึงความคิดสร้างสรรค์อาจจะพูดถึงไอเดียมันอาจจะพูดถึงการที่คุณอาจจะต้องกระตุ้นตัวเองให้มากขึ้นนะครับ หรืออาจจะพูดถึงสัญญาณนะครับที่เกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์เนี่ยมันรอคุณอยู่ ในอนาคตก็ได้นะครับ ไพ่ใบนี้เนี่ยอาจจะพูดถึงการเบ่งบานนะครับโอกาสครับดีๆที่อาจจะเข้ามาก็ได้ถึงเวลาของการลงทุนในตัวเองนะครับมันอาจจะเป็นช่วงเวลาของการที่คุณอาจจะต้องพาตัวเองไปสู่โอกาสบางคนอาจจะได้รับโอกาสเข้ามาที่ให้ลองทำรับผิดชอบนะครับโปรเจกต์เป้าหมายนะครับต่างๆของคุณไพ่ใบนี้คือสัญญาณของการพัฒนาฝึกหรือยกระดับทักษะของตัวคุณเองได้ด้วยมันถึงเวลาที่ความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณเนี่ยคุณควร เอาออกมานะครับเอาออกมาลองเอาออกมาทำนะครับอาจจะพูดถึงในเรื่องราวของ การเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้นด้วยก็ได้นะครับ ดวงของคุณครับจะเป็นอย่างไรในเดือนกันยายนนี้นะครับมันมีทิศทางของการโปรโมทการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ไหมได้แต่บางคนอาจจะไม่ใช่ภายในเดือนกันยายนนะครับแต่มันคือการทำตัวเองให้คู่ควรที่จะได้กับตำแหน่งนั้นหรืองานนั้นนะครับเพื่ออนาคตของตัวคุณนั่นเอง ชาวราศีธนูครับ ดวงเดือนกันยาเป็นอย่างไร Focus on your home and love ครับ Sun in Cancer นะครับคำว่า home ไพ่ใบนี้มันอาจจะพูดถึงสภาวะอารมณ์ก็ได้นะครับ พูดถึงในเรื่องราวของภายในนะครับ จิตวิญญาณ ความสงบนะครับ การโฟกัสที่หัวใจของคุณ การโฟกัสที่เสียงเรียกภายในของคุณนะครับ โฟกัสที่ความรัก ดูแลตัวเอง รักตัวเอง รักครอบครัว ให้เวลากับตัวเอง ให้เวลากับครอบครัวให้มากขึ้นนะครับ มันอาจจะมีการพัฒนาเกิดขึ้นในครอบครัวความสัมพันธ์นะครับ หรือการเจริญเติบโตขึ้นก็ได้ มันมีบางคนนะครับ ในไพ่ใบนี้ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงพลังงานต่างๆในบ้านนะครับ คนในบ้านนะครับ ก็อาจจะมีเขาเรียกว่าปัญหาหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะได้รับการคลี่คลายก็ได้ แต่ในไพ่ใบนี้ผมรู้สึกว่ามันคือการให้ความรักในบ้าน มันคือการสร้างบ้านให้เป็นพลังงานที่ดีขึ้นก็ได้นะครับ ในไพ่ใบนี้เนี่ยก็อาจจะพูดถึง เขาเรียกว่า ความ smart ทางอารมณ์ของคุณก็ได้ ความสงบนะครับ ความนิ่งขึ้นของอารมณ์ของคุณก็ได้ หรือนะครับมันถึงเวลาที่จะต้องเข้าใจตัวเองนะครับ หรือไพ่ใบนี้คือการที่คุณนะครับแบบให้เวลากับตัวเองมากๆ กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งกับเป้าหมายกับความฝันนะครับ แล้วคุณก็จดจ่อกับมันก็ได้แล้วมันอาจจะเกิดผลเป็น เรื่องราวดีๆนะครับ หรือความสำเร็จเกิดขึ้นมาสำหรับคุณก็ได้ แล้วก็มี success after setback ครับ Eclipse in Sagittarius ครับหมายเลข 33 Growth ครับ คือการเติบโต ไพ่ใบนี้เนี่ยในเดือนกันยายนสำหรับชาวราศีธนูผมเชื่อว่ามันมีหลาย ๆ อย่างเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นสำหรับคุณ มันเป็นได้ทั้งเหตุการณ์ที่ทำให้คุณเติบโตขึ้นนะครับในแต่ละ step ในแต่ละช่วงจังหวะของคุณในเดือนนี้สิ่งที่ให้ความสำคัญกับตัวเองนะครับ ก็คือในเรื่องราวของสภาวะอารมณ์หรือจิตใจของตัวคุณ การเติบโตมา การเติบโตนี้มันอาจจะเป็นการเติบโตทั้งในเชิงของ มิตินะครับ ในกายภาพการทำงานการใช้ชีวิตนะครับ หรือการเติบโตส่วนบุคคลของคุณก็ได้โปรเจกต์นะครับ หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ มันมีการเรียนรู้เกิดขึ้นมา มันมีแบบเขาเรียกว่าคุณจะเติบโตจากประสบการณ์นะครับ ก็ได้ หรือการเห็นถึงความสามารถครับในตัวคุณ คุณจะได้รับข้อมูลครับใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลาหรือจักรวาลอาจจะส่งเป็นข้อมูลบางสิ่งบางอย่างที่จำเป็นมาให้คุณเพื่อการเติบโตเพื่อการพัฒนาตัวเองก็ได้ คุณอาจจะได้เริ่มต้นนะครับในเฟสใหม่ของชีวิตของคุณบางคนเป็น เริ่มต้นงานนะครับ ธุรกิจโปรเจกต์นะครับ ในไพ่ใบนี้คือวิสัยทัศน์ก็ได้ครับ มุมมองที่คุณมีต่อชีวิตของคุณ ถ้าคุณมีมุมมองที่ดีแน่นอนชีวิตของคุณก็ไปในทางที่ดีนั่นเองนะครับ คุณจะค้นพบความสำเร็จจากตัวคุณเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยในไพ่ในเดือนกันยายนดวงของคุณเนี่ยเป็นดวงที่ต้องพึ่งพาตัวเอง ชาวราศีธนูนะครับ พึ่งพาตัวเองมากๆ พึ่งพาในที่นี้คือไม่อยากจะให้คุณพึ่งพาแบบเหนื่อยเครียดทุกข์ครับ แต่อยากให้คุณพึ่งพาตัวเองแบบเราก็สามารถที่จะดูแลตัวเองหรือพาตัวเองทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จหรือมีความสุขขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ เดือนกันยายนดวงของคุณเป็นอย่างไรชาวราศีธนู เหมือนเป็นการเดินทางเนาะ Wandering Path ครับ Enjoy the journey การค้นพบครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าบางคนจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวทิศทางไหน แต่ผมเชื่อว่ามันมีการเดินทางเกิดขึ้นมา มันมีการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ที่กล้าหาญเกิดขึ้นมาสำหรับคุณ ดังนั้นเนี่ย คุณมีเข็มทิศนำทางตัวคุณแล้วนะครับ เสียงเรียกภายในอิสรภาพในชีวิต หรือ higher self ของคุณกำลังบอกอะไรกับคุณอยู่ว่าคุณอาจจะต้อง เปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงรูปแบบการใช้ชีวิต หรือจะต้องทำยังไง หรือเส้นทางไหน หรือแนวทางไหนที่จะทำให้คุณนั้นได้มีความสุขกับการดำเนินชีวิตของคุณนั่นเองนะครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงเนาะเส้นทางเปิดเผยขึ้นมานะครับสำหรับ ชาวธนู มันอาจจะเป็นเส้นทางที่โอเคแหละ เริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างใหม่ เรียนรู้ใหม่ มันมีการเปลี่ยนแปลงใหม่เข้ามาดังนั้นการเปลี่ยนแปลงใหม่เข้ามานั่นแสดงว่าคุณอาจจะต้อง เชื่อใจตัวเองมากขึ้นนะครับ แล้วก็มี in the flow ครับ everything is smooth sailing ครับไพ่ใบนี้คือเหมือนจักรวาลครับกำลังจะบอกกับคุณในเดือนกันยายนนี้เนี่ยให้ใช้ชีวิตแบบ flow flow ครับให้ใช้ชีวิตแบบสบายสบายผ่อนคลาย คือสิ่งที่คุณปรารถนาต่างๆ ในเรื่องราวอะไรก็ตามอ่ะถ้ามันเป็นความกังวล ถ้ามันเป็นความกดดันมากจนเกินไป มันอาจจะทำให้คุณใช้ชีวิตแบบยากขึ้น หรือมีความทุกข์กายทุกข์ใจนะครับ ดังนั้นในไพ่คือทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเข้าที่เข้าทาง เข้าร่องเข้ารอยของมันเองนะครับ คุณแค่ใช้ชีวิตให้ enjoy อะครับ เหมือนคุณกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่เนาะ เหมือนคุณกำลังแบบ ทำงานอะไรใหม่ หรือไปเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างใหม่ แน่นอนว่าในช่วงแรกมันยาก แต่เมื่อคุณทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ มันเกิดเป็นนิสัย มันเกิดเป็นความเคยชิน มันก็จะง่ายเอง ดังนั้นเนี่ยในช่วงเริ่มแรกการตัดสินใจบางอย่างมันยาก การทำอะไรเริ่มต้นใหม่มันยาก แต่เมื่อคุณทำไปเรื่อยๆ คุณจะชินและง่ายเองนะครับ แล้วก็ everything is smooth sailing เนี่ยผมรู้สึกว่า in the flow เนี่ยเหมือนคุณกำลังอยู่บนเส้นทางของการเติบโตของคุณจริงๆ คุณเรียนรู้นะครับ คือด้วยชาวราศีธนูเนี่ยเป็นราศีที่ต้องลุยด้วยตัวเอง เป็นคนที่ตรงนะครับ เป็นคนที่แบบ มีความทะเยอทะยานในตัวเองสูง มีไฟในตัวเองสูง แต่เมื่อไรที่มันมอด มันก็แบบพาให้คุณแบบจมอยู่กับพลังงานลบได้เหมือนกัน ดังนั้นผมรู้สึกว่าในเดือนกันยาเนี่ย ไม่ใช่แค่ในเดือนกันยา ในทุกๆเดือนอะในทุกๆวันด้วย อยากให้คุณกระตุ้นตัวเองแบบให้กำลังใจตัวเอง ปลุกไฟในตัวเอง ปลุก passion ในตัวเอง ปลุกความกระตือรือร้นในตัวเองขึ้นมานะครับ คือการโฟกัสที่ความรักในตัวคุณ นั่นเองนะครับ แล้วก็คุณจะอยู่บนเส้นทางไหนก็ได้ที่คุณมีความสุขและประสบความสำเร็จอะ มันเกิดขึ้นได้สำหรับทุกๆคนนะครับ กล้องโทรศัพท์เบี้ยวๆ มาดูกันต่อนะครับ ชาวราศีธนูดวงเดือนกันยาของคุณนะครับ เป็นอย่างไร Ace of Wands ครับ ความคิดครับนี่เลย ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ ความบรรเจิดนะครับ การคิดงานแน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะทำงานที่ต้องใช้ความคิด อาจจะมีความเครียดความกังวลความกดดันนะครับ ต่างๆเข้ามาดังนั้นเคลียร์พลังงานของตัวเอง หรือตอนนี้นะครับ หลายๆคนในเดือนกันยายนเนี่ยอาจจะต้องเขาเรียกว่าลองสังเกตสิ่งที่มัน pop up ขึ้นมาในความคิดของคุณ เสียงภายในของคุณว่ามันกำลังบอกอะไร ผมเชื่อว่ามันมีข้อความมี message ที่จำเป็นนะครับ สู่การเจริญเติบโตของคุณ ในเดือนนี้ connect กับตัวเองเยอะๆครับ connect กับตัวเองคืออะไร ก็คือการอยู่เงียบๆ นิ่งๆ เพื่อให้คุณมีไอเดีย ในการทำงานนะครับ ในการคิดงานหรือไอเดียดีๆ เจ๋งๆ นะครับ ในการดำเนินชีวิตของคุณก็ได้ ในไพ่ใบนี้อาจจะเป็น new project ที่มันเกิดขึ้นมา อาจจะเป็นเหมือนความฝันมุมมองดีๆ ก็ได้ที่คุณควรมีต่อชีวิตของคุณ ในสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงแน่นอนการเปลี่ยนแปลงมันมาพร้อมกับบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องเสียสละหรือทิ้งไป หรืออาจจะแบบต้องเปลี่ยนงานอะไรต่างๆ แต่ ถ้าตราบใดที่คุณมีความเชื่อมั่นในตัวคุณคุณก็จะประสบความสำเร็จได้แน่นอน Two of Swords ครับเนี่ยมันมีการตัดสินใจเกิดขึ้นมา มันมีเขาเรียกว่ามันมี choice มันมีทางเลือก มันมีตัวเลือกนะครับ แน่นอนว่าหลายๆคนการที่จะพาตัวเองไปสู่เส้นทางที่ เราอยากจะใช้อะมันต้องอาศัยความกล้า หลายๆคนเนาะแบบ อยากจะไปลองทำอะไรบางอย่างดู อยากจะเป็นเจ้านายตัวเอง อยากจะมีธุรกิจของตัวเอง อยากจะลาออกเพื่อไปใช้ชีวิต อยากจะออกไปเดินทาง อยากจะออกไปท่องเที่ยว แน่นอนว่ามันมีความกลัว เพราะว่าเราไม่รู้เราไม่เห็น คือถ้าเรามองหรือแค่ใช้ความรู้สึกในเชิงของความกลัว แน่นอนว่ามันอาจจะจำกัดคุณไว้ก็ได้ ให้คุณไม่กล้า แต่ถ้าคุณลอง เขาเรียกว่าใช้ตาภายใน ใช้เสียงภายใน ใช้ความรู้สึกที่มันแบบ เฮ้ย อย่างน้อยเราได้ลอง เราได้ทำ มันจะผิดพลาด มันจะล้มเหลว ก็ช่างมันแค่นั้น แค่ลองผมรู้สึกว่ามนุษย์เกิดมาเราควรลอง คือเราจะไม่รู้เลยครับว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบอะไรถ้าเรายังไม่ได้ลองนะครับ แต่การลองเนี่ยมันเป็นการลองที่คุณไม่ต้องเสี่ยงเอาชีวิตของคุณไปเป็นอันตรายอะไรใดๆอะครับในลักษณะประมาณนั้น ผมไม่ได้บอกให้คุณไปลองทำอะไรที่มันเสี่ยงนะครับ คือให้คุณลองอย่างเช่นบางคนอาจจะแบบเฮ้ยอยากลองออกไปเดินทางคนเดียว คุณอาจจะเอาชนะความกลัวตัวเองก็ได้ว่าคุณไม่กล้าใช้ชีวิตคนเดียว ไม่กล้าเดินทางคนเดียว คุณลอง พาตัวเองออกไปดู คุณอาจจะค้นพบมิตรภาพดีๆ ระหว่างการเดินทางก็ได้ คุณอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาเรามีความคิด ที่กลัวไปเองที่มันจำกัดเราไว้ก็ได้ ผมเป็นคนหนึ่งที่กลัวผีจริงๆครับ ถึงแม้ว่าผมแบบจะเห็นหรือจะอะไรต่างๆ แต่ผมรู้สึกว่าการนอนคนเดียวในโรงแรมอ่ะมันน่ากลัวนะครับ ผมก็มีช่วงที่แบบตัดสินใจโอเคลองไปพักโรงแรมไปนอนคนเดียวไปเที่ยว มันก็ ถามว่ามันกลัวไหมมันกลัวแหละแต่แบบเราเอาชนะมันได้อะผมไม่ได้เปิดไฟนอนด้วย ผมปิดไฟนอนแล้วก็แบบ นอนมันก็ได้อยู่ ดังนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าวิญญาณมันอยู่ทั่วทุกที่มันมีความคิดของผม ผมรู้สึกว่าวิญญาณก็เหมือนเรา เราก็เป็นวิญญาณ ดังนั้นเนี่ยวิญญาณอยู่ทั่วทุกที่ ไม่ว่าไปที่ไหนก็มีวิญญาณนะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับว่า เราสร้าง protect พลังงานของตัวเราอย่างไร ผมไม่ได้อนุญาตให้วิญญาณแบบที่ไม่ดีเข้ามาเลย แต่ผมอนุญาตให้แบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ หรือพลังงานที่เป็นพลังงานบวก high vibration ต่างๆเนี่ยเข้ามาได้ ดังนั้นผมก็เลยรู้สึกว่า ตอนนอนแล้วมันรู้สึกแบบ ได้รับการคุ้มครองอะไรแบบนั้น ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมแชร์เลยคือความกลัวบางอย่างมันอาจจะทำให้เรา ไม่สามารถเข้าถึงศักยภาพของตัวเราก็ได้นะครับ ดังนั้นในเดือนนี้มันมีการตัดสินใจที่ยากลำบากสำหรับบางคนเหมือนกันนะครับ แต่ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวคุณเอง แล้วก็มีนะครับ The Magician นะครับ ศักยภาพความสามารถครับ หรือ Manifestation ก็ได้ ไพ่ใบนี้จริงๆแล้วคล้ายๆกับการนั่งสมาธิโฟกัสจดจ่อแล้วก็ดึงดูดเข้ามาเหมือนกัน จริงๆ The Magician เป็นพลังงานของคนที่เก่งมีความสามารถหรือเติบโตในมุมมองต่างๆของชีวิตของแต่ละคน ดังนั้นในเดือนนี้ความสำคัญนะครับ คือการทำงานการลงทุนหรือการลงแรงด้วยตัวเองเนี่ยอาจจะนำมาซึ่งสิ่งดีๆให้กับคุณก็ได้ หรือคุณอาจจะกำลังดึงดูดครับ งานดีๆเจ๋งๆ หรือความคิดหรือ third eye ของคุณ หรือสิ่งที่คุณโฟกัสมากที่สุดจะดึงดูดสถานการณ์ต่างๆ นั้นเข้ามา ดังนั้น ระมัดระวังครับในการโฟกัสที่ความคิดลบนะครับ มันอาจจะไปดึงดูดสถานการณ์ที่ไม่ดีเข้ามาหาคุณก็ได้ แล้วก็มี Seven of Cups ครับ ไอเดีย ความคิด ความฝัน เป้าหมาย สิ่งที่คุณอยากจะทำเยอะแยะมากมาย เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณต้องจัดลำดับความสำคัญของความคิด จัดลำดับความสำคัญของการงานของคุณก็ได้นะครับ เลือก ขอพรเนี่ยอย่างหนึ่งก่อนให้มันเกิดขึ้นนะครับแล้วคุณค่อยขอใหม่แล้วก็ Eight of Pentacles ครับคุณอาจจะเขาเรียกว่าความทุ่มเทความอดทนการเรียนนะครับการมุมานะความพยายามในเดือนนี้อาจจะต้องมีมากขึ้นแน่นอนในทุกๆเดือนในทุกๆวันเราเจอประสบการณ์หรือเขาเรียกว่าการผจญภัยของชีวิตแต่ละคนแตกต่างกันไปแต่อย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยนะครับคือ ถ้าคุณโฟกัสที่ตัวคุณอย่างเดียวเลยอะโดยการแบบให้พลังงานดีๆกับตัวเองอย่างเดียวนะมันจะทำให้คุณดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาอีกเยอะแยะมากมายในเดือนนี้นะครับหลายๆคนก็อาจจะเขาเรียกว่ามีเงินนะครับเข้ามาหรือดึงดูดความอุดมสมบูรณ์เข้ามาจากตัวคุณก็ได้หรือโปรเจกต์หรืองานที่คุณทำนะครับมันอาจจะสร้างรายได้สร้างกำไรให้กับคุณมากขึ้นก็ได้หรือถ้าใครกำลังตัดสินใจที่แบบจะลองเปลี่ยนงานเนี่ยคุณก็อาจจะสามารถอัปเกรดเงินเดือนก็ได้นะครับมันเคยมีคอมเมนต์นึงว่าแบบเปลี่ยนงานบ่อยๆเนี่ยมันเหมือนเป็นการที่แบบ เราไม่มั่นใจในตัวเองหรือเราไม่เห็นความเก่งในตัวเองอันนั้นเนี่ยผมเคารพมุมมองเขามากแต่มุมมองของผมนะอันนี้สำหรับผมผมรู้สึกว่าการเปลี่ยนงานอะ คือเราจะอยู่ในงานที่เราไม่ชอบไปทำไมถ้า คือเราจะอยู่ในงานที่เราไม่ชอบแบบ10 ปีไปทำไมอะแล้วเงินเดือนก็ไม่ขึ้นแล้วการเติบโตในองค์กรหนึ่งแบบ10 ปีอะเงินเดือนขึ้นไม่สูงหรอก ขึ้นไม่สูงนะครับ อันนี้ผม เปลี่ยนงานมาตั้งแต่ผมเรียนจบผมก็เปลี่ยนงานเนาะแต่ทุกๆการเปลี่ยนงานอะผมเรียกเงินเดือนตัวเองได้สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นจริงๆนะครับดังนั้น สิ่งที่คุณเห็นเลยนะครับคือมุมมองชีวิตคุณอะ มุมมองแบบไหนอะมันกำหนดเส้นทางชีวิตของตัวคุณเองจริงๆนะครับผมไม่เคยมองว่าการเปลี่ยนงานเป็นการที่เราแบบไม่มีความสามารถในตัวเอง แต่ผมมองว่าการเปลี่ยนงานคือทุกๆงานฉันจะอัปเกรดเงินเดือนตัวเองให้ขึ้นฉันจะอัปเกรดตำแหน่งของตัวเองให้ได้อะไรแบบนี้ครับคือมันเหมือนเป็นแบบเราก็ไปพิสูจน์ตัวเองว่าเรามีความสามารถศักยภาพหรือเปล่าดังนั้นเนี่ยตัวคุณมีศักยภาพมีความสามารถที่จะประสบความสำเร็จหรือมีสิ่งดีๆเข้ามาได้นะครับดังนั้นอย่ากังขาในตัวเองอย่ากังขาในความสามารถของตัวคุณลุยให้เต็มที่ครับถึงแม้ว่า ในเดือนนี้จังหวะเวลาของคุณนะครับบางคนดีหรือไม่ดีแต่ สิ่งที่คุณทำในธุรกิจในงานของคุณอะถ้าคุณมีความสุขคุณมีความรักกับมันแล้วคุณอดทน คุณแบบ ให้เวลามันจริงๆอะมันจะสร้างผลลัพธ์ที่ดีให้กับคุณแน่นอนนะครับ ลองมาดูกันว่า เดือนกันยายนชาวราศีธนูนะครับจะมีสิ่งใดเข้ามาดวงคุณจะเป็นอย่างไรเป็นดวงของความอดทนนะครับเป็นดวงของอาจจะเกิดความคิดเยอะแยะมากมายขึ้นมาด้วยนะครับสำหรับคุณ ชาวธนูครับ เดือนกันยายนนี้ดวงคุณจะเป็นอย่างไร Soulmate ครับ ถ้าถามว่าดวงเป็นอย่างไร ดวงได้พบเจอสิ่งดีๆ ดวงได้พบเจอกับโชคลาภสิ่งดีๆ โอกาสดีๆ หรือความรักความสัมพันธ์ที่มันดีขึ้น Soulmate ตรงนี้เนี่ยมันเป็นได้ทั้งคู่ มันเป็นได้ทั้งเพื่อนที่ดี มันเป็นได้ทั้งลูกค้าที่ดี มันเป็นได้ทั้งสิ่งดีๆที่คุณเข้ามา ผมเชื่อพลังงาน Soulmate มันไม่ได้แปลว่าเป็นความรักของ คู่ที่เป็นแบบแฟนกันอย่างเดียวอะครับ แต่มันเป็นเหมือน คุณมีพลังงานที่ดี คุณสร้างตัวเองเป็นคนที่คู่ควรที่จะได้พบเจอกับความรักที่ดี แน่นอนว่าพลังงานของความรักที่ดีก็จะเข้ามา เงิน โอกาส การ support การสนับสนุน การช่วยเหลือ หรือเส้นทางที่ใช่สำหรับคุณ มันก็จะเข้ามา ดังนั้น soulmate คือพลังงานของการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ดวงของคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะครับ ทำบ้านตัวเองเนี่ยให้เป็นพลังงานที่ดี บ้านทั้งที่คุณอยู่อาศัย แล้วก็บ้านที่มันเป็นจิตวิญญาณของคุณด้วยนะครับ Co-create ครับหมายเลข 40 ครับไพ่ใบนี้เนี่ยอาจจะพูดถึงในเรื่องราวของธุรกิจการงานเนาะอาจจะมีการติดต่ออาจจะมีการเขาเรียกว่า มีลูกค้ามากขึ้นนะครับมีคนสนใจในธุรกิจของคุณมากขึ้น หรือ Co-create เนี่ยอาจจะเป็นการสร้างสรรค์คุณเป็น creator คุณเป็นนักสร้าง The Magician ครับเวทมนต์ต่างๆ อยู่ในตัวคุณหมดแล้ว สิ่งที่คุณสร้างขึ้นมาในปัจจุบันนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่คุณคิดในอดีตนั่นเอง ดังนั้นปัจจุบันคุณคิดอะไร คุณเชื่ออะไร คุณรู้สึกอะไร คุณส่งสั่นสะเทือนพลังงานอะไรออกไป คุณจะสร้างสิ่งนั้นขึ้นมาเป็นความจริงในอนาคตของคุณ ในเดือนกันยายนนี้ให้ความสนใจกับงานมากขึ้นครับ คุณควรโฟกัสงานมากขึ้นจริงๆ โฟกัสงานที่แบบไม่ต้องทุกข์กับมันด้วย ไม่ต้องกดดันนะ คุณมีผลลัพธ์อะไร คุณเชื่อ คุณทำมันแล้วปล่อยวางครับ คุณอาจจะได้นะครับ มันเร็วขึ้นก็ได้ เดี๋ยวมาดูนะครับ ปิดท้ายคำแนะนำจากไพ่ Animal Spirit ครับว่ามีอะไรอยากจะแนะนำชาวธนูในเดือนกันยายนนี้บ้าง Animal Spirit ครับ อยากจะแนะนำอะไรชาวธนู Grace Cup Swan You who cry across the water of my soul, bring me your wisdom and light นะครับ Help me transform into elegant and great, inspire me with dignity and the spirit of beauty ครับไพ่ใบนี้อาจจะพูดถึงในเรื่องราวของการเห็น ด้านที่ดีของตัวเอง การภาคภูมิใจในตัวเอง การเห็นถึงศักยภาพความสามารถในตัวเอง มันเป็นเรื่องที่ดีที่คุณควรชื่นชมตัวเอง ทุกๆวัน ในไพ่ใบนี้อาจจะแนะนำคุณเนาะว่าคุณควรชื่นชมตัวเอง ชื่นชมชีวิตของตัวคุณเอง หรือเห็นสิ่งดีๆในชีวิตของคุณที่คุณมีอยู่ตอนนี้นะครับ บอกตัวเองทุกวันก่อนจบวันก่อนนอนก็ได้ว่าคุณแบบขอบคุณตัวเองนะคุณเดินทางมาถึงตรงนี้ได้คุณก็เก่งนะ หาด้านที่ดีในแต่ละวันของตัวเองให้เจอนะครับ หรือวันนี้คุณทำอะไรให้เป็นสิ่งที่ดีต่อสังคมหรือเปล่า วันนี้คุณไปพูดนินทาใครหรือเปล่า วันนี้คุณไปตัดสินคนอื่นดีหรือไม่ดีหรือเปล่า มันคือการทบทวนตัวเอง มันคือการเห็นตัวเองนะครับ ไพ่ใบนี้อาจจะพูดถึงในเรื่องราวของจิตวิญญาณหรือปัญญา หรือเห็นถึงแสงสว่างในการนำทางตัวคุณก็ได้ ผมเชื่อว่าคุณมีความสวยงาม คุณมีศักยภาพอะไรบางอย่างที่อยู่ในตัวเอง พร้อมที่จะประสบความสำเร็จอยู่แล้ว ดังนั้น ในเดือนกันยายนนี้เนี่ย ใช้ชีวิตให้สง่างามครับ ให้สวยงามอยู่ในพลังงานที่ดีครับ แล้วคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ก็น่าจะครบถ้วนประมาณนี้ครับสำหรับชาวราศีธนูครับ ขอบคุณครับ